สวัสดีค่ะครูกุ้งนะคะ วันนี้ครูกุ้งจะมาสอนวิชาคณิตศาสตร์เรื่อง หลักค่าของเลขโดดในแต่ละหลักของจำนวนไม่เกิน 100,000 นะคะ ก่อนอื่นเราต้องมาพิจารณาลูกคิด ว่าลูกคิดกำหนดมาทั้งหมดกี่หลักกำหนดหลักร้อยกำหนดหลักสิบและกำหนดหลักหน่วย ดังนั้นกำหนดมาทั้งหมด 3 หลักใช่ไหมคะ นักเรียนไปดูหลักร้อยค่ะ หลักร้อยมีลูกคิดทั้งหมดกี่ลูกนับ 1 2 3 4 มี 4 ลูก ดังนั้นนักเรียนก็เอาเลข 4 ไปเขียนให้ตรงกับหลักร้อย ซึ่ง 4 อยู่ในหลักร้อยจะมีค่าเท่ากับ 400 ต่อไปค่ะหลัก 10 หลัก 10 นับได้ทั้งหมดกี่ลูก 1 2 3 4 5 นับได้ 5 ลูก ดังนั้นเอา 5 ไปเขียนอยู่ให้ตรงกับหลัก 10 ซึ่ง 5 อยู่หลัก 10 เท่ากับ 50 ต่อไปค่ะไปดูหลักหน่วย ไปดูหลักหน่วย หลักหน่วยนับได้กี่ลูก 1 2 3 นับได้ 3 ลูก ดังนั้น 3 อยู่หลักหน่วยมีค่าเท่ากับ 3 นั่นเองนะคะ ดังนั้นจำนวน 453 มีค่าของเลขโดดในแต่ละหลักดังนี้ 4 อยู่ในหลักร้อยมีค่าเท่ากับ 400 ต่อไปค่ะ 5 อยู่ในหลัก 10 มีค่าเท่ากับ 50 3 อยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับ 3อันนี้คือค่าของเลขโดดในแต่ละหลักนะคะ ก่อนอื่นต้องพิจารณาจากลูกคิดก่อนนะคะ จากโจทย์ที่เขากำหนดให้ มาดูตัวอย่างในหน้าถัดไปนะคะ ตัวอย่างจำนวน 879 มีค่าของเลขโดดในแต่ละหลักเท่าไหร่นะคะ 8ไปดูนะคะ ไปดูหลักร้อย 8 อยู่ในหลักร้อยมีค่าเท่ากับ 800 7 อยู่ในหลัก 10 มีค่าเท่ากับ 70 9 อยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับ 9 เขียนอยู่ในรูปของการกระจาย 879 เท่ากับ 8 อยู่ในหลักอะไร 8 อยู่ในหลักร้อยมีค่าเท่ากับ 800 เราก็ไปเอาค่ามาเขียนเลย 800 บวกกับ 7 อยู่ในหลัก 10 ก็มีค่าเท่ากับ 70 บวกกับ 70 แล้วก็บวกกับอะไรคะ 9 อยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับ 9 ดังนั้นการเขียนอยู่ในรูปการกระจายก็คือการเขียนอยู่ในรูปของการบวกนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะครูกุ้งจะให้นักเรียนทำการบ้าน ในแบบฝึกหัดวิชาคณิตศาสตร์หน้าที่ 10 นะคะ อันนี้คือตัวอย่างแบบฝึกหัดหน้าที่ 10 ข้อที่ 1 ขอให้นักเรียนเขียนเลขโดด และค่าของเลขโดดพร้อมทั้งเขียนในรูปการกระจาย ก่อนอื่นนักเรียนต้องพิจารณารูปคิดค่ะ รูปคิดมีกี่หลัก 1 2 3 4 5 มี 5 หลัก ใช่ไหมคะ มีหลักหมื่น มีหลักพัน มีหลักร้อย มีหลักสิบ และมีหลักหน่วย เดี๋ยวเรียนไปดูหลักหมื่นค่ะ หลักหมื่นมีลูกคิดทั้งหมดกี่ลูก 1 1 2 3 มีทั้งหมด 3 ลูก นักเรียนก็เขียน 3 ให้ตรงกับหลักหมื่น ต่อไป หลักพัน หลักพันนับได้ทั้งหมดกี่ลูก 1 2 3 4 5 6 นับได้ 6 ลูก ดังนั้นเขียน 6 ให้ตรงหลักพัน ต่อไปหลักร้อยนับลูกคิดได้กี่ลูก นับได้ 1 ลูก ก็เขียน 1 ให้ตรงกับหลักร้อย หลักสิบนับได้กี่ลูก 1 2 3 4 5 6 7 นับได้ 7 ลูก ดังนั้นหลักสิบ ก็เขียนเลข 7 ให้ตรงกับหลักสิบ ต่อไปค่ะหลักหน่วยนับได้กี่ลูก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 ลูก ดังนั้นเราก็ต้องเขียน 9 ให้ตรงกับหลักหน่วย ต่อมาค่ะ 3 อยู่ในหลักหมื่น จะมีค่าเท่ากับ 30,000 6 อยู่ในหลักพัน มีค่าเท่ากับ 6,000 1 อยู่ในหลักร้อยมีค่าเท่ากับ 100 7 อยู่ในหลักสิบมีค่าเท่ากับ 70 9 อยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับ 9 เขียนอยู่ในรูปกระจายก็คือการเขียนอยู่ในรูปของการบวกนั่นเอง เอาค่ามาจากไหน เอาค่าของเลขโดดแต่ละหลักมาเขียนค่ะ 3 อยู่ในหลักหมื่นมีค่าเท่ากับ 30,000 นักเรียนก็เอา 30,000 มาเขียน ต่อมา 6 อยู่ในหลักพันมีค่าเท่ากับ 6,000 ก็เอา 6,000 มาเขียน 1 อยู่ในหลักร้อยมีค่าเท่ากับ 100 ก็เอา 100 มาเขียน 7 อยู่ในหลัก10มีค่าเท่ากับ 70 ก็เอา 70 มาเขียน 9 อยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับ 9 แล้วก็เขียนอยู่ในรูปของการบวกแค่นั้นเอง โอเคไหมคะ สำหรับวันนี้ครูกุ้งก็ขอจบการเรียนการสอนในรายวิชาคณิตศาสตร์เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ